บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษาค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ที่จะได้รับเชิญจากนักจิตวิทยาค่ะ จากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ คุณแคทรียาแต่งชญานนท์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
วันนี้เราจะคุยถึงเรื่องของโลกของเอ่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายเนาะเป็นโลกแบบโลกออนไลน์
ค่ะ
เป็นโลกที่เอ่อโลกที่ทุกวันนี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีนะคะ
ค่ะ
ก็คงจะขาดไม่ได้ในหลายๆคนน่ะนะคะ ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเอ่อก็จะมีการสื่อสารมีการคมนาคมที่มันสะดวกรวดเร็วมีความทันสมัยนะคะ ไม่เหมือนกับแต่ก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ เรื่องของจดหมายตอนนี้เราก็ใช้น้อยลงเนาะ ก็จะเป็นการใช้งานผ่านโทรศัพท์ ใช้งานผ่านทางอินเทอร์เน็ตเป็นส่วนใหญ่ การติดต่อสื่อสารก็จะรวดเร็วขึ้นในสังคมปัจจุบัน ซึ่งมันก็มีผลกับการดำเนินชีวิต มีผลกับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน จะมีของใช้ต่างๆเยอะแยะมากมายที่อำนวยความสะดวกให้กับเรา
ค่ะ
เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ไมโครเวฟ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนเราในปัจจุบันก็เปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยมันก็มีผลทั้งเชิงบวกและเชิงลบกับเราเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาคุยกันในเรื่องของผลกระทบหรือว่าผลที่เราได้รับจากเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นได้ชัดเนาะตั้งแต่พฤติกรรมแบบง่ายๆของเรา เช่นพฤติกรรมการซื้อสินค้า แต่ก่อนเราก็ต้องเดินไปร้านค้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปเลือกซื้อของตามร้านค้า เดี๋ยวนี้อาจจะมีการเลือกซื้อสินค้าจากอินเทอร์เน็ต ก็ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องเสียเวลาไปเลือกซื้อเอง ก็ดูจากในอินเทอร์เน็ต ดูจากภาพผ่านทางคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถซื้อสินค้าได้ หรือการติดต่อสื่อสารอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่ารูปแบบของจดหมายที่เป็นการสื่อสารเหมือนแต่ก่อน ต้องใช้ระยะเวลาในการส่งเนี่ย ก็ ก็ตอนนี้ก็ลดลดการใช้ลงนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของการติดต่อผ่านทางอีเมลบ้าง Facebook บ้าง อาจจะเป็น ไลน์ เป็น Twitter หรือบางทีเห็นหน้าตากันด้วยแบบแทงโก้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเห็น
ค่ะ
เห็นภาพชัดเจนในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การค้นหาข้อมูลต้องไปห้องสมุด แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปละ
ค่ะ
นะคะ ก็ไปใช้คอมพิวเตอร์ใช้อินเทอร์เน็ตแทนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า รูปแบบการใช้ชีวิตของคนเราก็จะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่ง เอ่อ ใน ในการเปลี่ยนแปลงไปตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวเชื่อมที่มันทำให้เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา เช่นเราจะใช้ บริการอินเทอร์เน็ต ใช้บริการการติดต่อสื่อสารที่มันรวดเร็วก็ต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหมคะอุปกรณ์ในที่นี้โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์
ค่ะ ค่ะ
เนาะ ซึ่งใช้ทั้งเล่นเกมพิมพ์งานเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดูรูปภาพการติดต่อสื่อสารกันก็ผ่านทางคอมพิวเตอร์ แต่ตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากคอมพิวเตอร์มันมีระบบการสื่อสารหรืออุปกรณ์อย่างอื่นที่เข้าเริ่มเข้ามาแทนที่และมีอิทธิพลกับเราก็คือเป็นพวกโทรศัพท์
ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่เป็นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะโทรศัพท์มือถือแต่ก่อนเราใช้แค่โทรคุยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
หรือส่งข้อความเล็กๆน้อยๆ แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีโทรศัพท์มือถือที่ใช้งานได้ครอบคลุมมากยิ่งกว่า เขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เหมือนกับเหมือนถือคอมพิวเตอร์มือถือแหละ
ใช่
สามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนคอมพิวเตอร์เลย
ใช่
ค่ะ
เล่นเกมก็ได้ ดูหนังฟังเพลงคุยโทรศัพท์สื่อสารใช่ไหมคะ เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกของเราได้หลายๆอย่าง บางทีมี เอ่อ บางอย่างคิดว่ามือถือทำไม่ได้ก็ทำได้ เช่นมีไฟฉายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ซึ่งเราโดยส่วนใหญ่เราก็จะเรียกว่าสมาร์ทโฟนอย่างนั้นไหมคะ
ค่ะ
เนาะ ก็จะเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่มักจะขาดไม่ได้ ซึ่งอุปกรณ์ที่ทันสมัยตรงนี้นี่แหละ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานแบบไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม แทนที่มันจะเกิดประโยชน์ก็อาจจะเกิดโทษกับเราได้
ค่ะ
อันนี้คือที่มาของหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้แหละ เพราะหลายๆคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือพวกสมาร์ทโฟนเนี่ยแบบ เอ่อ จริงจังใช้ตลอดเวลาขาดไม่ได้
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะ เอ่อ ห่างจากมันได้ ต้องเก็บมันมาไว้ใกล้ตัวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องติดตามชนิดที่ว่านอนก็ต้องเอามันมานอนกอดด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีผลเหมือนกัน ก็เลยเป็นที่มาของภาวะการปัญหาการติดสมาร์ทโฟน วันนี้เราก็เลยจะคุยกันเรื่องนี้ค่ะ ในเรื่องของปัญหาการติดสมาร์ทโฟน
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการติดสมาร์ทโฟนเนี่ย เอ่อ ถ้ามันไม่เกิดผลกระทบอะไรต่างๆ เราคงไม่มาพูดกันวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เรามาพูดถึงผลกระทบของมันดีกว่าว่ามันจะทำให้มีผลกระทบกับต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้าง
อืม ตามปกติเขาบอกว่ามันมีผลกระทบทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทางด้านร่างกายก็คือถ้ามันเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ย เดี๋ยวนี้มันก็จะมีลักษณะจอเล็กจอใหญ่ที่มันต่างกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นจอเล็กเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการใช้สายตาเนาะ ในการจดจ้องกับมันอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นปัญหาในเรื่องของสายตา หรือมีปัญหาในเรื่องของนิ้วมือมีปัญหาในเรื่องของแขนของไหล่ที่เราจะต้องจดจ้องอยู่กับมันนั่งก้มหน้าดูมันตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ ก็จะมีปัญหาในเรื่องนี้ หรือแม้แต่จอใหญ่ บางทีก็มีปัญหานะ เพราะจอใหญ่บางทีเราก็จะไม่ลุกไปไหน เราก็จะดูอยู่แต่ เอ่ โทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนของเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็จ้องนานๆจอใหญ่ดีภาพสวยจังเลยก็ดูอยู่ตลอดเวลาไม่ไปไหนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีผลกับในระบบของเอ่อร่างกายของคนเราเหมือนกันเนาะ เนื่องจากการที่เราไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนเลยอย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้แต่ใช้แต่สมาร์ทโฟนอย่างเดียวแล้วก็ไม่ลุกไปไหน กินอยู่หน้าจอตลอดเวลา กินก็อยู่ตรงหน้าจอ นอนก็อยู่ตรงหน้าจออย่างเงี้ยนะคะ ก็มีปัญหาในเรื่องของโรคอ้วนเหมือนกัน
ค่ะ
สำหรับคนที่ติดสมาร์ทโฟนเยอะๆเนาะ ส่วนปัญหาทางด้านจิตใจก็แน่นอนมีมีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยคนหลายคนก็จะจะมีความสนใจความชื่นชอบในเรื่องของการติดต่อข่าวสารในในในส่วนของสังคมออนไลน์นะคะค่อนข้างมากเนาะ ก็จะมีในส่วนของการที่เราอยากรู้อยากเห็นอยากใช้ความเพลิดเพลินทางอารมณ์กับการใช้อุปกรณ์เหล่านี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราใช้ไม่ถูกที่ไม่ถูกทางเนี่ยมันก็จะเป็นที่มาของภาวะสุขภาพจิตบางอย่างด้วยเหมือนกัน ที่เราก็จะ
ค่ะ
ให้ความสำคัญกับเฉพาะโลกของ อินเทอร์เน็ตเงี้ยนะคะ จนละเลยความสำคัญกับคนรอบข้างหรือบุคคลที่อยู่ ใกล้ชิดเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีปัญหาเชิงสุขภาพจิต
ค่ะ
หรือแม้แต่ในเรื่องของการปัญหาการติดเกมเนาะ ก็แน่นอนมีปัญหาเชิงสุขภาพจิต มีปัญหากับเรื่องของการเรียนในเด็กบางคนอย่างเงี้ยนะคะ หรือปัญหาที่ถูกล่อลวงกันทางอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีผลกับภาวะสุขภาพจิตตรงนี้ด้วยเหมือนกัน เขาก็เลยบอกว่าการติดสมาร์ทโฟนตรงนี้เนี่ยมันก็มีผลทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ
ค่ะ
จนมีสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนเนี่ยเขาได้นำข้อมูลจากคอลัมน์ของ หนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจคอลัมน์เรื่องทันโลกเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า มีการจัดอันดับ ห้า โรคฮิตของคนติดสมาร์ทโฟนหรือติดโซเชียลมีเดียเนี่ยมาบอก มาบอกเรา เขาบอกว่า ห้า โรคของคนที่มักจะติดจอโซเชียลมีเดียหรือติดจอสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโรคซึมเศร้าจาก Facebook แน่นอนคนที่
ค่ะ
ใช้อินเทอร์เน็ตก็ก็ต้องมี Facebook เป็นสังคมออนไลน์อะนะคะ มีก็จะเป็นโรคซึมเศร้าจาก
ค่ะ
Facebook มีโรคละเมอแชท มีโรควุ้นในตาเสื่อม มีโรค monophobia แล้วก็โรค smartphone face
ค่ะ
อืมก็ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นโรคที่มักจะเป็นและมักจะเกิดขึ้นกับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการติดโลกสังคมออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้โทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนเยอะๆ
ค่ะ
โรคแรกก็คือโรคซึมเศร้าจาก Facebook
ค่ะ เรามาพูดถึงโรคนี้กันเลย มันเป็นยังไงคะ
ค่ะ หลายคนสงสัยเนาะว่า เอ๊ะ เล่น Facebook เนี่ยต้องมีเพื่อนเยอะแน่เลย ก็เลยมีก็เลยเอ่อจะเล่น Facebook เยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ จริงอยู่ว่าเขาอาจจะมีเพื่อนเยอะในโลกสังคมออนไลน์ แต่ในในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนที่ติดอยู่กับหน้าจอแล้วก็คอยกดกดจิ้มจิ้มอยู่แต่หน้าจอเอ่อมือถืออยู่แต่ในโลกของโลกออนไลน์เนี่ยจะเป็นคนที่มักจะเพิกเฉยกับคนที่อยู่ในโลกของความเป็นจริง
ค่ะ
คนที่สนใจหรือใส่ใจเฉพาะคนที่อยู่ในสังคมออนไลน์เนี่ยเขาก็จะขาดการมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่อยู่รอบข้างซึ่งเป็นคนในชีวิตจริงเขาอะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนฝูงหรือแม้แต่คนในที่ทำงานก็จะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนเหล่านี้เลยซึ่ง
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้เขาบอกว่า Facebook เนี่ยมันเป็นที่ระบายความรู้สึกเชิงลบบางอย่าง ก็เราก็จะเห็นว่าเวลาเราว้าเหวเราเหงาเราเศร้าเราอกหักเราก็จะไปโพสต์ใน Facebook ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการระบายอารมณ์ความรู้สึก ซึ่ง เฟซบุ๊กเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการสร้างสร้างความเป็นจริงเทียมซึ่งมันไม่ค่อยมีอยู่ในชีวิตจริงเราสักเท่าไหร่เราก็จะเห็นว่าเวลาที่หลายๆคนเขาโพสต์เนี่ยเขาจะโพสต์สิ่งดีๆที่เราดูแล้วเราก็จะรู้สึกว่าอิจฉาเขาอะเช่นเขาจะไปกินข้าว
ค่ะ ค่ะ
ในที่ที่มันมีอาหารที่ดูน่ากินเราก็อยากจะไปกินที่นั่นเขาจะโพสต์ที่เที่ยวที่ดูสวยงาม
ค่ะ
ที่ดูน่าอิจฉาอย่างเงี้ยนะคะซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการสร้างความเป็นจริงที่มันเป็นความเป็นจริงเทียมซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้ดูสวยงามหรือมันอาจจะไม่ได้ดูอร็ดอร่อยอย่างภาพที่เขาโพสต์ไว้ซึ่งมันก็ทำให้
ค่ะ
เอ่อเราหลายๆคนก็จะละเลยในเรื่องของเอ่อความเป็นจริงที่มันอาจจะมีเรื่องที่มันไม่ดีแฝงอยู่ในนั้นไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนเป็นการ เอ่อสร้างสังคมที่มันปกปิดในเรื่องของสิ่งที่มันไม่ดีไว้อะก็คือจะนำเสนอแต่เรื่องดีๆผ่านทาง Facebook อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยเอ่อเป็นคนที่มีชีวิต เราอยากจะเป็นคนที่มีชีวิตที่มันสมบูรณ์แบบอะ เหมือนเหมือนในโลกเสมือนจริงอะแต่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะในโลกของเราเนี่ยมันมีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีปนกันไปเพราะฉะนั้นคนที่ติดอยู่แต่ในโลกของโซเชียลมีเดียหรือเข้าแต่ Facebook ตลอดเนี่ยเขาก็จะยอมรับไม่ได้ถ้าเกิดว่า ต้องเจอเรื่องที่มันไม่ดีหรือต้องเจอเรื่องที่มันเลวร้ายเพราะเขาเรียนรู้ที่จะ เอ่อสร้างภาพความจริงที่มันเป็นความจริงเทียมอย่างนี้อยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมาเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อมาเปรียบเทียบกับชีวิตจริงซึ่งมันไม่ได้สวยงามอย่างใน
ค่ะ
Facebook อย่างเงี้ยมันก็เกิดความรู้สึกแบบไร้ค่าเกิดความรู้สึกแบบที่ไม่ดีหรือเกิดความรู้สึกเชิงลบมันก็เลยเป็นที่มาของภาวะซึมเศร้าที่มันเกิดขึ้นได้ในคนที่เอ่อเล่น Facebook
ค่ะ
อืม
นี่เพิ่งผ่านไปแค่หนึ่งโรคนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังเยอะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันอีกสี่โรคนะคะ
ค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจ ไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่น่ะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะ
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดย กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ค่ะ คุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ แล้วก็ยังอยู่กับคุณแคทรียาแต่งชญานนท์นะคะ
เนาะ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็พูดถึงเรื่องราวของผลกระทบที่เกิดจากการที่เราติดสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะว่าจะเกิดโรคอะไรบ้างช่วงแรกเนี่ยพูดคุยกันไปแล้วนะคะว่าหนึ่งโรคนะคะว่าก็คือเกิดจากโรคอะไรนะคะโรคซึมเศร้าจาก
ค่ะ ค่ะ
Facebook
ใช่ค่ะ อันนั้นคือโรคแรกเนาะ
ค่ะเรามาต่อกันอีกกันเลยดีกว่า
โรคที่สองที่เขาพูดถึงก็คือโรคละเมอแชทอืม
ค่ะ
อาการก็คือว่าแม้ว่าเราจะนอนหลับอยู่ก็ยังลุกขึ้นมาพิมพ์แป้นพิมพ์ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเหมือนกันกับคนที่ เอ่อ ละเมอ อืม ก็คือหลับอยู่นั่นแหละ แต่ลุกขึ้นมาพิมพ์พิมพ์อย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
สาเหตุก็มาจากพฤติกรรมการติดสมาร์ทโฟนที่มันเกินไปของเราเนี่ย มัน ทำให้สมองของเราเนี่ยยึดติดอยู่กับโทรศัพท์อยู่ทุกวินาทีทุกขณะจิตเนี้ยนะคะ แม้แต่เวลาที่เรานอนหลับหากมีข้อความอะไรเข้ามาสมองของเรามันก็เหมือนปลุกเราให้ตื่นขึ้นมาในในช่วงที่เราหลับไหลอยู่เนี่ยให้อยู่ในภาวะที่มันละเมออย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีการกดส่งข้อความบางอย่างไปโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราทำแบบนั้นหรือเขียนข้อความอะไรไปอย่างงี้หรือพิมพ์อะไรไป แต่ว่าก็ส่งไปหาคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยนะคะ หนูเหมือนอยู่ในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งความเสี่ยงของ ของ ของ ของปัญหาที่จะตามมาก็คือมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันอย่างเงี้ยนะคะ บางทีอาการละเมอแชทเนี่ยก็มีผลกระทบกับสุขภาพด้วยเหมือนกัน เพราะว่าบางทีมัน มันปลุกสมองของเราให้ตื่นมาในขณะที่เรานอนหลับอยู่เนี่ย เวลาที่เราตื่นในช่วงที่ร่างกายของเรานอนหลับเนี่ย มันก็ทำให้เรานอนหลับไม่สนิท นอนหลับไม่เต็มที่ เป็นสาเหตุให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอ มีผลกระทบกับในเรื่องของการทำงานของร่างกาย ทำให้เกิดความเครียดสะสม เกิดความเสี่ยงของโรคอ้วน โรคฝันร้ายอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีผลกับการใช้ชีวิตประจำวันในเรื่องของการเรียนการทำงานต่อมาได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลกระทบนะคะ ที่ที่มันอาจจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคละเมอแชทค่ะ
ค่ะ ค่ะ โรคต่อมาล่ะคะ
โรคต่อมาอันที่สามเขาพูดถึงโรค monophobia ไอ้คำว่า monophobia เนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเข้าใจยากอะว่าว่ามันคืออะไร จริงๆมันมาจาก no mobile phone phobia ซึ่งถ้าแปลก็แปลตรงตัวก็คือโรคกลัวไม่มีมือถือใช้อืม
<chuckles> ค่ะ
ก็จะเป็นอาการที่จัดอยู่ในกลุ่มของ เอ่อ อาการวิตกกังวล
อืมค่ะ
นะคะ ก็คือว่ามันก็จะมีลักษณะอาการก็คือเรามักจะคิดอยู่เสมอว่าเราอยู่ในที่ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต อยู่ๆแบตโทรศัพท์มือถือดันหมดไปอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะรู้สึกหงุดหงิดกระวนกระวาย เอ่อ กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นกับเราอย่างเงี้ยนะคะ บางทีบางคนที่มีอาการแบบนี้เนี่ยก็จะตามมาด้วยภาวะอาการเครียด ตัวสั่นเหงื่อออกคลื่นไส้อย่างเงี้ยนะคะซึ่ง
อืม
ถ้าเป็นเยอะขนาดนี้แน่นอนว่าเราเกิดภาวะอาการของโรคนี้แน่นอนละ เพราะตามปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ เราจะไม่ค่อยนึกถึงมันสักเท่าไหร่ในเรื่องของกลัวที่จะไม่มีมือถือกลัวไม่มีสัญญาณเงี้ย คือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวเรา เราก็จะไม่ค่อยกังวลเกี่ยวกับมันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าใครมีความกังวลอยู่ตลอดเวลาว่าโทรศัพท์มือถือจะไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือว่าโทรศัพท์แบตหมดไป ทั้งๆที่จริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ย แสดงว่าอยู่ในเรากำลังอยู่ในกลุ่มของความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงว่าเราสนใจเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา และให้ความสนใจกับมันอย่างมาก จนมันมีผลกับภาวะอาการทางด้านร่างกาย มีผลกับภาวะอาการทางด้านจิตใจของเรา ก็ถือว่าเป็นโรคอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นตามมา
ค่ะ อืมค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ สิ่งหนึ่งที่ ที่เราจำเป็นที่จะต้องสนใจหรือให้ความสำคัญก็คือความ ความ ความจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านี้ของเราเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนณปัจจุบันอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็จะตามมาด้วยปัญหาอื่นๆที่เป็นปัญหาเชิงสุขภาพทั้งกายและจิต ก็ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อมาค่ะ
ต่อมาก็เป็นโรควุ้นในตาเสื่อม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นผลกระทบที่มันเป็นผลเชิงสุขภาพที่เราเห็นได้ตรงตัว
อืมค่ะ
เพราะตามปกติแล้วเนี่ยเราก็ใช้งานดวงตาของเราเนี่ยหนักอยู่แล้ว เพราะเราใช้งานมันทุกวัน และยิ่งเวลาที่เราเพ่งมองข้อความในหน้าจอมือถือบ่อยๆ หรือว่า เอ่อ ใช้ดวงตาของเราในการทำงานหนักด้วยการ เอ่อ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็เหมือนอย่างกับว่าเราใช้งานดวงตาของเราเนี่ยมากขึ้นเป็นสองเท่า ถ้าปล่อยไปนานๆจนกระทั่ง เอ่อ มันมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ถือว่ามีมันเป็นความรุนแรงของ ของอาการติดของเราเนี่ยที่มันมีผลกระทบมาก เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรคนี้เนี่ย เอ่อ มันจะมีลักษณะที่เรามักจะมองเห็นหยักไย่หรือตาข่ายหรือเส้นอะไรวนเวียนไปใน ในตาเราเนี่ย เอ่อ โดยที่เราไม่สามารถที่จะเขี่ยมันออกหรือว่า เอ่อ ปัดมันให้ออกจากในระบบสายตาเราได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโรคนี้
ค่ะ
โดยตามปกติแล้วเนี่ยโรคนี้มักจะเกิดขึ้นกับในผู้สูงอายุ เพราะว่าใช้งานดวงตามานาน ก็จะมีความเสื่อมของดวงตา <coughs> ตามวัย แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเองเรา เราใช้งานตรงนี้บ่อยๆเนี่ยโรคนี้ก็มักจะเกิดขึ้นกับเราได้เหมือนกัน แม้ว่าเราจะอายุน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นการแชททั้งวันทั้งคืน การจ้องอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือนานๆ ไม่วางโทรศัพท์มือถือเลยเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรควุ้นในตาเสื่อมด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันก็คือต้องพักสายตาจากมันบ้าง มองไปในที่ไกลๆสูดอากาศตามธรรมชาติ ให้ร่างกายเราได้พักผ่อนด้วยการทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้าง มันก็อาจจะเลี่ยงภาวะของโรควุ้นในตาเสื่อมได้
ค่ะ บางคนเล่นสมาร์ตโฟนในห้องมืด
ค่ะ
ๆ ในห้องนอน
อาใช่ๆใช่
แล้วไม่เปิดไฟ
ก็มีผล มีผลเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็
ค่ะ
ก็ ก็ต้องระวัง ซึ่งเป็นผลแบบตรงตัวต่อภาวะสุขภาพของเรา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โรคต่อมาเลยค่ะ
โรคต่อมาชื่ออาจจะดูแปลกหน่อย หลายๆคนอาจจะรู้สึกไม่คุ้นเคย ไม่เคยได้ยินมาก่อน โรคนี้ก็คือโรค smartphone face face ในที่นี้คือใบหน้า
ค่ะดิฉันก็ไม่เคยได้ยินนะโรคนี้
เนาะ <chuckles> ใช่ๆ เอ่อ เขาบอกว่า เอ่อ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือโรคใบหน้าสมาร์ทโฟน เอ๊ะ ไอใบหน้าสมาร์ทโฟนมันเป็นยังไงนะ เขาก็บอกว่ามันเป็นลักษณะอาการของ อ่า ใบหน้าหรือกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าหรือลำคอของเราที่มันผิดปกติไป จากภาวะที่เราก้มมองดูหน้าจอมือถือหรือก้ม ก้มหน้ามองจอคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนานๆอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้กล้ามเนื้อบริเวณต้นคอ กล้ามเนื้อบริเวณคอ เกิดอาการเกร็งและเพิ่มแรงกดบริเวณที่แก้ม เมื่อแก้มของเราถูกแรงกดนานๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดเส้นใยอีลาสติกบนใบหน้าที่มันยืด จนแก้มของเราเนี่ยมัน มันย้อยลงเนาะ แล้วก็บริเวณกล้ามเนื้อบริเวณมุมปากเนี่ยก็ตกไปตรงบริเวณคางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยผิดแปลกไปจากเดิม ซึ่งเราก็จะเห็นว่าถ้ามันมีความผิดปกติไปเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกไม่ไม่ค่อยดีอะกับใบหน้าที่มันแปลกไปของเราตรงนี้เนี่ยพอมันรู้สึกไม่ดีมันก็อาจจะเป็นที่มาของของของเอ่อ เขาเรียกว่าภาวะสุขภาพจิตที่มันแย่ลงอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีผลกับภาวะทางด้านร่างกายตรงนี้ บางคนถึงขนาดต้องไปทำศัลยกรรมกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะ
อืมค่ะ
เป็นโรคใหม่ที่เราอาจจะไม่คุ้นเคย แต่ว่าเขามีการศึกษามาก็ เราก็มีข้อมูลตรงนี้ไว้เพื่อระวังตัวเองนะคะ
นี่ก็เป็น ห้า โรคใหม่เลยนะที่เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีสมาร์ทโฟน
ใช่ค่ะ ใช
ค่ะ
่
ถ้าเราติดมากๆก็อาจจะเกิดอาการเหล่านี้ได้
ใช่ค่ะใช่
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูการแก้อาการติดโรคโซเชียลเน็ตเวิร์กกันดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ อันแรกก็อาจจะต้องยอมรับตัวเองก่อนว่า เอ๊ะ เราติดหรือเปล่า บางคนไม่ยอมรับ
ค่ะ
พอไม่ยอมรับก็ไม่เกิดการแก้ไข เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งก็คงจะต้องยอมรับก่อนว่าเราเองเรา ติดที่จะอยู่ในสังคม ออนไลน์ สังคมอินเทอร์เน็ตตรงนี้มากน้อยแค่ไหน หรือยอมรับว่าเราติดสมาร์ทโฟนเนี่ยมากน้อยยังไง เขาบอกว่าจริงๆถ้าสมมุติว่าเรา เราเป็นคนที่ต้องคอยเข้าเว็บไซต์เข้าอินเทอร์เน็ตอยู่ทุกวันอย่างน้อยวันละหกชั่วโมงเนี่ยเออก็ให้รู้ไว้ว่าเออเราเนี่ยมีมีเกณฑ์ที่จะเข้าข่ายติดแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในหนึ่งวันเนี่ยอย่าอย่าให้มากจนเกินไป เขาบอกว่าเนี่ยหกชั่วโมงนะคะอ่ะถัดมาก็คือในเรื่องของจำกัดเวลาการเล่น ก็คือค่อยๆลดระยะเวลาการเล่นลงให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันก็จะทำให้ภาวะอาการเสพติดตรงนี้เนี่ยลดน้อยลง
ค่ะ
อันที่สามก็คือหากิจกรรมหรืองานอดิเรกใหม่ๆทำบ้าง ไม่ไม่ทำแต่กิจกรรมอย่างเดียวคือกิจกรรมอินเทอร์เน็ตในโลกสังคมออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะไปทำอย่างอื่นบ้างเช่นออกกำลังกายทำสวนอ่านหนังสือออกไปเที่ยวนอกบ้านใช้ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมกับคนในครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อันที่สี่ก็คืออย่าจดจ่อกับมันมากจนเกินไปบางทีเราทุ่มเทชีวิตของเราให้กับ
ค่ะ
โซเชียลมีเดียหรือสังคมออนไลน์มากจนเกินไป เช่นต้องโพสต์รูป อัพ status นั่งเฝ้าหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือนั่งเฝ้าหน้าจอมือถือของเราเพื่อดูว่ามีใครมากดไลค์เราหรือยัง มีใครมาคอมเมนต์เราหรือยังอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบางทีสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีความจำเป็นกับชีวิตเรามากนัก แต่พอเราให้ความสนใจหรือใส่ใจหรือจดจ่อมันมากเนี่ย มันก็จะทำให้เราเองเราขาดความสนใจในเรื่องอื่นๆไป เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าต้องลดความสนใจจดจ่อตรงนี้ลงบ้าง หันไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้าง เพราะชีวิตเราไม่ได้มีแค่ส่วนนี้เพียงส่วนเดียว ชีวิตเรามี หลายๆส่วนที่เราจะต้องทำหรือเราจะต้องจัดการหรือมีบทบาทหน้าที่อย่างอื่นด้วยก็ต้องหันไปทำอย่างอื่นด้วยเพราะฉะนั้นนี้คือก็คืออีกอันหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องต้องต้องเข้าใจนะคะก็ลดความจดจ่อลงค่ะ
ค่ะ อย่างน้อยเราก็ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ อย่าให้มามีผลกระทบมีโทษกับร่างกายและก็จิตใจของเรานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ คุณแคทรียาแต่งชญานนท์นะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี